สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินข้าวกับน้ำพริกอ่องหมูนะครับผม
สุดเหนือด้วย
ผักมาเป็นถาดใหญ่นะครับผมมีเป็น10อย่างนะครับวันนี้
โอ้โห
มีแตงมีมะระมีพริกมีต้นหอมผักชี
โหมะแขวง
มีมะแขว้งมียอด
มะกอกโอ้โห
มะกอกมีข้าวโพดอ่อนมีแคบหมูมีพริกขี้หนูสวน
โอ้โห โอ้โห โอ้ต้นหอมอีก
เหนื่อย
เยอะ
<laughs> เหนื่อย
ผักมาเป็นดงอะวันเนี้ย
มาเลยคุณผู้ชม น้ำพริกอ่องหมูครับผม
มันต้องคู่กับผัก
ใช่แล้วลุยเลย
มา
ลุยครับ คุยเลยครับผมมาเด้อป้าแม่พี่น้องครับ นี่
เหมาะขนาด
กล้วยบะขึ้น
ล้ำเลย สุดยอด มันละขม
แคบหมูกับมีนี่ คุยครับผม เฮ้ย
วันนี้กินกระเจี๊ยบด้วยเหรอ
น้ำพริกกระเด็น
เลยพี่เกมไม่กินกระเจี๊ยบอ่ะ
มันอดมาได้มันเป็นกระเจี๊ยบอ่อนเนี่ย ถ้าแกบอกกิน
อ๋อมันกรอบ
น้ำพริกมันนี้อร่อยมากคุณผู้ชม
มันเข้มข้นอ่ะ ใส่แค่หมู
ได้เลย กินน้ำพริกอ่องต้องมีแคบหมู
มันคู่กันมันจูกันอีกแล้ว
เป็นแฟนกัน
ไม่ใช่ชูเหรอ
ไม่ชูมัน
แล้วพี่เกมอ่ะชูไหม
ไม่มี
เป็นชูไหม
อยากจะเป็นอยู่แต่ไม่มีใคร
เหรอ
เอา
<laughs> เว้ย
ไม่นนยัง นี่คุณผู้ชม
มันเข้มข้น
มาขนาด
กับผัก ข้าวโพด ข้าวโพดไม่สุกมันจะหวานหวานมาก ตอนนี้ผมติดแบบว่าผักใบเขียวบ้านเรามากเลย
เหรอ
ผมชอบกินมากตอนเนี้ย
หรือว่าติดอย่างอื่น
อะไรอ่ะ ก็ไม่ติดแต่ผักนั่นแหละชอบผัก ไม่อร่อย
อืม อย่ามากอล้ำก่อน
ยังไม่กินนะ
จิ้มก่อนเด้อ หอมแบบอย่างนึง ครบหัวแขวงสักตบดู อืม อือหือ
โอ้ ซ่าเผ็ดซ่าต้นหอม โอเคครับผม
อยากกินมาหลายวันแล้ว น้ำพริกอ่อง
นะ
กินแต่น้ำพริกน้ำปูกินแต่น้ำพริกไอ้หนุ่ม
กะปิอะไรเงี้ย
วันนี้เลยจัดสักหน่อยนึง
นี่หั่นเองวะ หรือพะ มันเข้ากันไหมอ่ะ ไม่เคยลองกินกับน้ำพริกอันนี้เลย
เขา ผักที่มีกลิ่นเข้าหมดเลย เข้าอ่ะ
เด็ด
อ่ะ ไอ้หนู กรอบมาก
มันกัดได้กรอบกว่าข้าวโพดอีก <laughs> น้องข้าวโพดคือแบบฟันไม่มีอ่ะ
แต่ว่าแล้วบางคนก็หลอมกันแล้ว
อุ้ยฟันหลอยัง มันยังแบบดีอยู่ไงประสิทธิภาพใช้งาน แค่ซี่เดียวอ่ะไม่ส่งผลหรอก เห็นไหม สบาย <laughs>
แบบ
เมื่อคืนฝนก็ตกนะทำไมกลางวันร้อนจัง
แดดมันออก ถ้าไม่เกี่ยวแล้วฝนตกเย็นๆ
ถ้าฝนตกมามันก็ต้องเย็นดิเพราะว่า มันได้น้ำใช่ไหมล่ะ
ฝนตกตอนกลางคืนแต่แดดออกมันก็ร้อนแล้ว ความเย็นมันสู้ความร้อนไม่ได้แล้วสมัยนี้
เหรอพระอาทิตย์แรงอ่ะเดี๋ยว
พระอาทิตย์โหด แรง แสงมันโค้ง
สักวันผมก็น่าจะแบบ ดำปิดอะ โดนแดดบ่อยอะ อร่อยมาก
กินผักเล่นดีกว่า มันต้องหมูติดมันเนาะหมูทอดเองเงี้ย พี่หมูผู้ชมมันๆหน่อย
มันอีกแล้วมันอีกแล้ว ล่าสุดจะชวนกันไปวิ่งคุณผู้ชมจะเอามันอีกแล้วอ่ะ ไม่งดหน่อยล่ะ
งดทำอย่าง งดได้ก็ออกร่างกาย
โอ้โห
งดไปอย่าง
คำนี้ <laughs> แต่ว่าอากาศบ้านเราร้อนๆเนี่ยมันเผาผลาญดีมากเลยนะ เหงื่อออกง่ายมาก
อ่ะ ไม่นอนอ่ะวันนี้ไม่ออกฉากอ่ะ ลุกเลยลุกเลย
หลบอยู่
ลุกแล้วลุกแล้ว ลุกเร็วเลย วันนี้ขี้เกียจแน่เลยเนี่ย
นอนกินน่ะนะ <laughs> นอนกินแล้ว
ไม่นั่งออกฉากเลยวันเนี้ยไม่ทำการทำงานเลยเหรอ เดี๋ยวไม่ให้กินนะ ต้องนั่งนะ นั่ง ต้องนั่งเป็นแขกรับเชิญเอา นั่น
นอน
นี่ตัวนี้มาแล้ว <laughs> ฟันไม่มีกินได้ปะ
มาอีกแล้ว ได้แค่หมูครับกลับมาละ เข้ามากๆขมๆแบบพอดีอ่ะ
บริการพริกเลย
<laughs> อย่า
เผ็ดหรือปะ
<laughs>
เผ็ดแล้วกะ
ถ้าเป็นแบบพริกแบบเม็ดเล็กๆอันนี้มันเผ็ดเกินไม่ไหว
ไม่น่าใช้มือข้างนี้จับ นี่ไม่กินเลย
ทำไม
ไม่กล้าจับผัก
มันทำให้กินข้าวอร่อยขึ้นนะจริงๆ ชุดอย่างเงี้ย
แต่แต้มมาเข้ากับพริกอ่องเนาะ
เปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะ <laughs> ข้าว แจงเบสิกอยู่แล้วสำหรับคนที่แบบไม่ชอบผักเหม็นเขียว แต่เรานี่คือ ต้องแบบนี้
นี่ ลองหวาน
หมักแบบนี้มากกว่า
มาขมๆเหรอ
นักขมๆกินแรงๆ
ข้าวโพดมาทีหลังเหรอ พวกเคี้ยวได้ไหม สี่ตัวคุณผู้ชม
ฮะ
1 2
สามเนี่ย
เหรอ นับผิด
คูณสองคูณสอง
มดเยอะมากเลย อันนี้2ตอนเอาครบเนี่ยตอนเดียว
แบบนี้ตอนนี้
ฮะ ไหนอ๋อให้ข้าวโพดดีกว่า อิ่มคุณผู้ชมโอ้โหน้ำพริกลดไปครึ่งนึงเลยอะ กุ้ยใส่กุ้ยใส่ตอนแรกอะคำเดียวอิ่มเลย
น้ำพริกอร่อยมาก
หิวข้าวมาก ไปวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะฮะมากินข้าวกับน้ำพริกอ่องนะครับผมน้ำพริกอ่องหมูสูตรภาคเหนือนะครับผม
อร่อยเด็ด
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ